สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook พร้อมกับ ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกๆท่านนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่าย รถบรรทุก รถหกล้อ รถกระบะ ทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมบันทึกไว้ในวันที่ 28 มิถุนายน 2564 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม รถ ที่เขาไม่จากทางอู่เฮา นะครับ รถที่เขาไม่จากทางอู่เฮา เป็น NKR 130 แรงนะครับ NKR 130 แรง ตัวนี้เป็นปี 49 นะครับ เป็นปี 49 หลังคาโดยสารนะครับ หลังคาโดยสาร พร้อมใส่งานเลยนะครับ NKR 130 แรง ปี 49 เทอร์โบ เพาเวอร์ แอร์ ยางดี 6 เส้นนะครับ พร้อมใส่งานเลยนะครับ พร้อมใส่งานเลย สำหรับรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาท สภาพนี้เลยนะครับ เครื่องดี คัสซีงาม ตลอดเส้นเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกคนทุกท่านนะครับ มา ชมรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับ มาชมรายละเอียดโดยร่วมกัน เริ่มต้นจาก ภายในก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นจากภายในก่อนเลย ภายใน เดิมสนิทเลยนะครับ เดิมสนิทจาก ห้างเลยนะครับ ภายในเดิมสนิทจากห้างเลยนะครับ ภายในสวยๆเดิมสนิทนะครับ แม้แต่ เครื่องเสียงก็ยังเป็นของอีซูซุอยู่นะครับ เดิมสนิทนะครับ เดิมสนิทเลย ภายใน สวยๆกันนะครับ ภายในสวยๆเลย นะครับ ภายในนี่ถือว่างามเลยนะครับภายในถือว่างามเลย เบิ่งคัสซี่กันนะครับเบิ่งคัสซี่กัน คัสซี่สวยตลอดเส้นนะครับคัสซี่สวยตลอดเส้น ดามหลังมาแล้วนะครับดามหลังมาแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ผ่านการทำสีนะครับ ยังบ่ทันได้ผ่านการทำสี ยางดี6เส้นนะครับยางดี6เส้น คัสซีสวยๆนะครับ มีแดงเนี่ยอยู่ ช่วงท้ายนะครับ มีแดงเนี่ยอยู่ช่วงท้ายนี่นะครับนี่ มีแดงเนี่ยอยู่ช่วงนี้นะครับ มีแดงเนี่ยอยู่ช่วงนี้ กะ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจกะ ทีมงานเท่ากับ พ่นสีให้ได้นะครับ เป็นกระบะโดยสารนะครับเป็นกระบะโดยสารเป็นกระบะไม้นะครับ เป็นกระบะไม้โดยสารนะครับ เป็นกระบะไม้โดยสาร พร้อมเบาะนะครับพร้อมเบาะ คัสซี่งามๆนะครับ คัสซี่สวยตลอดเส้น ก็มีปลาย เนี่ยที่มันแดงนะครับ ที่ผมได้ถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้ชมกัน เมื่อหันนี้นะครับ คัสซี่สวยๆนะครับ ภายในครบทุกชิ้นนะครับครบทุกชิ้นถือว่าเดิมถึงเดิมมากเลยนะครับรถคันนี้นะครับ สำหรับเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่230,000 กิโลนะครับ230,000 กิโล ระบบไฟใส่ได้ทุกอย่างนะครับใส่ได้ทุกอย่าง รถคันนี้ผมขับมาเองนะครับผมเป็นคนขับมาเองนะครับ ท่านผู้ใดได้ไปใส่ผมก็ว่ามัน เป็นอย่างบุญอย่างคุณอยู่นะครับ รถแล่นดีนะครับ ผมขับมาจากระยอง เหยียบเป็นร้อยนะครับเหยียบเป็นร้อย มา เบิ่งเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านมาชมเครื่องกัน เบิ่งเครื่องนะครับ เครื่องนี่แห้งปานเดือนหานะครับ เครื่องแห้งปานเดือนหาทั้งแห้งทั้งแรงเลย สำหรับเครื่องนะครับ น็อตยังบ่ทันได้เคยขยับจักตัวเลยนะครับ ยังบ่ทันได้ผ่านกุญแจเลย สำหรับเครื่อง นะครับ ยังบ่ทันได้ติดกุญแจเลย ผ้ากันความร้อนเดิมๆนะครับผ้ากันความร้อนเดิมๆยังบ่ทันได้ถือแกะรถบ่มีผุนะครับบ่มีผุ ไม่มีผุ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน เครื่องดีนะครับ เครื่องดีนิ่มๆเลย เครื่องดีถึงดีมากเลยนะครับ เทอร์โบ เพาเวอร์ แอร์นะครับ สำหรับเครื่องบอมีดัน บอมีอายนะครับบอมีดันบอมีอายรถคันนี้ผมขับมาเองกับมือนะครับ ผมขับมาเองกับมือรับประกันเลยสำหรับเรื่องเครื่องนะครับ บอมีดันบอมีอายนะครับเครื่องแห่งปานเดือนหา ยังบ่ท่านได้เคยถือแกะมาจากเทือนะครับยังบ่ท่านได้เคยถือแกะ น็อตแต่ละตัวยังบ่ท่านได้ผ่านกุญแจนะครับ น็อตบ่เคยขยับนะครับสำหรับเครื่องรถ คันนี้นะครับ พร้อมใช้งานเลยสวยๆกันนะครับ เครื่องนี้ผมยังบ่ทันได้ล้างนะครับตั้งแต่ขับมา บ่ทันได้ล้างเลยนะครับ นี่นะครับ NKR 130 แรงปี 49 นะครับ เทอร์โบ เพาเวอร์ แอร์ เครื่องดี คัสซีสวย พร้อมใช้งาน กระบะโดยสารนะครับ 395,000 บาทนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับตามสภาพนี้นะครับ 395,000 บาท ถ้า ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 091-354-4524 091-354-4524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับช่างนึกร้อยเอ็ด ทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ ทาง YouTube นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ